นอกจากบรรยากาศทั่วไทยที่เราหยิบยกบางจังหวัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับสำนักข่าวต่างประเทศอย่างรอยเตอร์สก็รายงานข่าวของประสบกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันทั้งประเทศร่วมกันถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ70ปีคนไทยเราก็มีกิจกรรมเฉลิมฉลองทั้งประดับธงประดับพระบรมฉายาลักษณ์ตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศด้วยนะครับรอยเตอร์เขาตีแผ่เรื่องการเฉลิมฉลองในประเทศไทยนะครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นทุกคนก็พร้อมเพรียงกันใส่เสื้อสีเหลืองนี่ก็เป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กับโครงการบรรพชาอุปสมบท770รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับส่วนประชาชนที่มาร่วมกันถวายพระพรตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินก็พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองร่วมเทิดพระเกียรติด้วยนะครับรอยเตอร์
ค่ะ
ก็ลงข้อมูลไว้ที่น่าปลาบปลื้มนะครับบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์70ปีทรงเป็นที่เคารพรักของพระสกนิกรทุกฝ่ายเป็นเหมือนบิดาของคนไทยทั้งชาติ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้านะคะที่มีพิธีทำบุญตักบาตรมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่นำโดยสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์มีนายกรัฐมนตรีค่ะมีคณะรัฐมนตรีแล้วก็
ครับ
กองทัพต่างๆนะคะไปร่วมกันอย่างคับคั่งทีเดียวคุณผู้ชมไปดู website ข่าวอีก website หนึ่งกันบ้างค่ะ International Business Times นะคะเขาได้ลงเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ลงไว้ประมาณ1ย่อหน้าค่ะแล้วก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2472 นะคะภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยเป็นภาพที่พระองค์ทรงฉายพระรูปร่วมกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล
ครับ
และอัฐมาราธิบดีดินนะคะของแล้วก็สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อครั้งที่ยังทรงพระเยาว์ด้วยค่ะ
ครับ ครับถัดมาเป็นภาพที่ทรงฉายพระรูปที่วิลล่าวัฒนาพระตำหนักที่ประทับชานเมืองโลซานของสวิตเซอร์แลนด์มีอีกหลากหลายภาพละครับที่เราเห็นแล้วชื่นใจทั้งภาพพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์ 5 พฤษภาคม 2493 ภาพทรงฉายพระรูปร่วมกับพระมหากษัตริย์และผู้นำหลายประเทศในโอกาสต่างๆภาพทรงฉายพระรูปร่วมกับพระราชอาคันตุกะในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีเมื่อ 12 มิถุนายน 2515 ขออภัยครับ 2549 มีภาพขณะเสด็จประทับโรงพยาบาลศิริราชภาพธนบัตรที่ระลึกทรงครองราชย์ครบ 70 ปีชนิด 70 บาทที่ตอนนี้ธนาคารพาณิชย์เปิดให้ประชาชนแลกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นภาพของความประทับใจนะคะคุณมนชัยเพราะว่าพระองค์ท่านทรงเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานมากที่สุดในโลกจนกระทั่งผู้นำประเทศหลายแห่งต่างก็ยกย่องนะคะในพระจริยวัตรที่มีความงดงามพระราชกรณียกิจต่างๆที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยจริงๆค่ะ
นี่ก็ฮะ ครับ